สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทาทอดมันปลาาหมูสับกันครับแอขอบอกเลยเมนูนีน้แซ่บเวอร์เลยครับขั้นตอนแรกเราไปเตรียมเครื่องทอดมันกันเลยครับจะใช้เป็นหมูสับ500ยกรมัมพริกแกงเผ็ด200รกรมัมไข่ไก่3มฟองคลุกข้าวส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับตามด้วยแป้งข้าวเจ้าห้ายกรมัมน้ำปลาราสมช้อนโต๊ะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย4ช้อนโต๊ะใบมะกรูดซอยตามต้องการได้เลยนะครับคลุกเคล้าส่วนผสมเข้ากันเลยครับเพื่อนเมื่อคลุกเคล้าส่วนผสมทอดมันปลาไหของเราเสร็จแล้วแอนจะหมักทิ้งไว้30นานทีนะครับระหว่างรอเราไปทําน้ําจิ้มอาจากกันต่อเลยครับเรามาตั้งกระทะเคี่ยวน้ําส้มสายชูกันเลยครับแอนจะใช้น้ําส้มสายชู500กรัมนะครับแอนจะใช้ไฟเบาในการเคี่ยวน้ําส้มสายชูนะครับให้เพื่อนๆเคี่ยวน้ําส้มสายชูจนเดือดเพื่อให้กลิ่นฉุนเปรี้ยวของน้ำส้มสายชูหมดนะครับ เมื่อกลิ่นเปรี้ยวฉุนของน้ำส้มสายชูมหมดแล้วเอจะใส่เป็นน้ำเปล่าเพิ่ม500อกรัมนะครับตามด้วยน้ำตาลทราย300กรัมเกลือน1นช้อนชาเคี่ยวส่วนผสมให้ละลายเข้ากันเลยนะครับเสร็จแล้วครับน้ำอาัจากของเราพักน้ำอัาจากทิ้งไว้จนคลายความร้อนเลยนะครับเมื่อน้ำอัาจากของเราคลายความร้อนแล้วเทใส่ถ้วยกันเลยครับ ตามด้วยหัวหอมแดงซอยแตงกวาพริกจินดาแดงซอยคนส่วนผสมเข้ากันเลยครับเสร็จแล้วครับน้ำมาจากของเราขั้นตอนต่อไปเราไปตั้งกระทะเตรียมทอดทอดมันของเราเลยครับเพื่อน,น้ำมันของเราร้อนได้ที่แล้วตักส่วนผสมลงทอดกันเลยครับให้เพื่อนเพื่อนตักเป็นชิ้นพอดีคำตามต้องการได้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆทอดทอดมันของเรานะครับจนสุกเหลืองกรอบตามต้องการได้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับทอดมันปลาลาหมูสับของเรามีกลิ่นหอมหนัวนุ่มอร่อยน่าทานสุดๆเลยครับพเพื่อนตักขึ้นไว้ให้เสด็จน้ำมันกันเลยครับเรามาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเห้เพื่อน,อนได้ทานกันแล้วครับมาหมัๆทอดมันปลาลาหมูสับของเราด้วยกันครับเพื่อนๆหม่่ากันครับ ราดด้วยน้ำมันจาดของเราอร่อยเข้ากันแบบสุดๆไปเลยครับเพื่อน